ลังใส่กันละ
อย่าเอาพลัง
<laughs>
Okay, let's go.
จากัวร์ ที วี Jack, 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 จากัวร์ ที วี
วันนี้อยากไปเล่นอะไรวันนี้
อยากไปเล่นน้ำตก
น้ำตกเหรอ
ใช่
ไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัวครับ พี่ดิวก็ต้องกระโดดลงไปตุ้มเลย
อยากสนุกไหม
อยากสนุกครับ
จากกูดก็จะไปเหรอครับ
อยากสนุกครับ
จากกูดก็จะไป
อีกเงี้ยง จากัวร์ทีวีนะครับจะไปเล่นน้ำตกครับ
งั้น ไปแล้ว ระวังนะ
ครับ
กลัวตกน้ำนะเข้าใจไหม โอเค
วิ่ง
ตอนนี้เด็กๆวิ่งไปแล้วครับ นี่เป็นทางไป น้ำตกนะครับ เราจะเดินกันไปสัก ไม่ถึงนาทีนะฮะ นี่มีสมุนอีกสองตัว อ่ะตอนนี้ถึงถึงไหนละ
ถึงน้ำตกแล้วครับ
ถึงน้ำตก
โอ้ ยมามามา
ถึงน้ำตกแล้วเหรอ
สวัสดีเพื่อน
นี่ มีน้ำ
ไปล้างอะไรแล้ว
ไปเราไปเล่นกัน กลัวไปละจะกลัวไปละจะกลัวมาทางนี้ นี่
พ่อทางนั้นไม่ต้องเล่นนะ
ครับมันลึกมันลึกระวังนะระวังนะ ระวังอย่าวิ่งอย่าวิ่ง เด็กมาถึงน้ำตกแล้วนะครับตอนนี้
เล่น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 
อ่าอย่าวิ่งครับเดี๋ยวล้ม ตอนนี้นะบอกเขาด้วย
สวัสดีแก่น้ำแสบครับ
สนุกไหม สนุกหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยปล่อยพลังเสียพี่ดิวละ
ไปมาแล้ว
มาม่าไม่เล่นเหรอมาม่า เฮ้ยปล่อยพลังใส่กันละ
อย่าเอาพลัง
<laughs> เอาละพี่ดิวปล่อยคืนละ <laughs> แต่กลัวยอมหรือยัง
ได้ แรง อย่างนั้นใช่ไหม เราไปเราไปอยู่ตรงนู้น
นี่อยู่ตรงนี้เลยนี่โอ้เย็นสบายจังเลย นั่น
ป้าตรงนั้นให้แดดออกก่อนเหรอ
ครับ
แดดออกเดี๋ยวค่อยไปเล่นตรงนั้น
นะไอ้นี่มันจะมาด้วยแล้วเนี่ยนะ <laughs> สนุกไหม
อยากถอดกางเกงอ่ะ
โอ้ไม่ถอดครับกูกูเห็นกูกู
ตาอ้วนเห็น
มีเพื่อนมาเล่นด้วยอีกแล้วหนึ่งคนน้องกลัวระวังนะครับ แล้วเด็กๆจะไปเล่นต้องให้ผู้ปกครองไปดูแลนะครับ ไม่ได้นะนี่ มันแห้ง อ้าวมีเพื่อนมาอีกหนึ่งคน อ้าวกลัวทำอะไรเนี่ยอ่ะปล่อยพลังเหรอ
ไปไปพลังน้ำ
อ้าวสู้กันละระวังระวังระวังลื่นระวังลื่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พลังมินแตกพลังมิน
อะไร
น้ำน้ำน้ำตรง อยู่ตรงท่อระบายน้ำครับ
อ๋อ
ครับ ตัวนี้อยู่ตรงท่อระบายน้ำนั่งเหรอ
ระวังลื่นนะครับน้องกัวระวังลื่นระวังลื่น
ขึ้นมาได้
เอ้ย ระวังลื่นนะเดินดีๆเดินดีๆ
ไต่ไต่ไต่
เออไต่เหมือนปูเลย
ไต่เหมือนประตูเหรอ
ไต่เหมือนปูเลย
ว้า
จะทำอะไรพี่ยูก็ทำทำฝายใช่ไหมน่ะ
ตอนนี้ เรากำลังอยู่ที่แก่งน้ำแข็งครับ
พี่ดิวจะทำฝายเหรอ ว้าว จากูดสนุกมากเลยนะครับไม่ไม่เคยมาเล่นน้ำสักที
จับให้หน่อยพี่ดิวมาจับหน่อยครับจับ
อ่ะอ่ะจับมือน้องหน่อยเร็ว ตอนนี้เด็กๆได้ปลามาหนึ่งตัวนะฮะ ว้ายได้ปลาอะไรมาเนี่ย ดิวกำลังทำอะไรนี่
ทำกับดักมาครับ
ทำที่ดักปลาเหรอ นี่เด็กๆกำลังทำที่ดักปลาฮะ
อ่าดูนะ รอดูว่ามันจะไหลออก
ว่าจะกลัวทำจระเข้ลงมาแล้ว
โอ้ไม่ใช่ ว่ายน้ำ
จระเข้เหรอ
โอ้ครับโอ้ครับ โอ้
อ้าวจะกูดก็มาเล่นอีกแล้วเนี่ย มาเล่นอีกแล้ว วันนี้จะกลับหรือยัง
กลับแล้วครับ
เดี๋ยวคลิปคลิป
ตอนนี้ล้างเท้าก่อน
คลิปหน้า
พี่เดียวพี่เดียว
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะ
พี่หน้าตากันใหม่แล้วครับ
อย่าลืมอะไร
อย่าลืม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
กดกระดิ่งด้วยล่ะ
กดกระดิ่งด้วยครับติ้ง
บ๊ายบาย
ฮัลโหล
อีกนะ
ครับตอนเย็น
อ่า บ๊ายบายก่อนเลยเร็วคลิป
Okay, let's go.
Jaguar T
หน้าเจอกันใหม่
V Jack Jack Jack
ไปแล้ว
Jaguar T V.